เรื่องราวของหน่วยทหารอเมริกันบนแผ่นดินเวียดนามใต้เมื่อครั้งสงครามเวียดนามกำลังปะทุ สงครามเลือดเดือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่หก Black Arrow จิมมี่ คุณรู้แล้วใช่ไหมคุณต้องทำอะไรบ้าง คำถามเหมือนคำสั่งจากนักบิน โอ วี สิบ มีไปถึงผู้บังคับฝูงฮิวอี้ดอกันเนอร์คุ้มกันได้รับการขานตอบทันที แน่นอนเล็กฟอร์ด กลุ่มควันสีขาวคือ Marking ลาวใช่ไหม ถูกต้องเป้าหมายจริงๆ วี ซี สองคนหลบอยู่ใต้โคนไม้ โอเค ในรัศมี หนึ่งร้อยถึงสองร้อย หลาต้องมีพวกมันมากกว่าสองคนแน่ คุณดำเนินการได้เลยจิมมี่ อีกเจ็ดนาทีฝูงบินเลนนี่ไฟจะถึงที่หมายส่งลง โอเคทราบ standby นักบิน โอ วี สิบ ทำการชี้เป้าด้วยจรวดและบินผ่าออกพร้อมกับส่งข่าวให้ฮิวอี้ดอกันเนอร์ทราบเพื่อเตรียมซันโวด้วย เอ็ม หกสิบ ร้อยเอกจิมมี่ผู้บังคับฝูงฮิวอี้เฝ้ารอโอกาสมานาน ขณะบิน standby ด้วยระยะห่างเพียงไมล์กว่าๆระดับเพดานบินไม่สูงจนเกินไป สามารถมองเห็นการกระทำของ White Arrow ชัดเจน โดยเฉพาะกลุ่มควันสีขาวที่ลอยตัวแทรกพุ่มไม้ใบเขียวต้นใหญ่นั้น ทันทีที่รับทราบข่าววิทยุบรรดานักบินฮิวอี้ต่างรู้โดยไม่ต้องอธิบายซ้ำว่าหน้าที่ของพวกตนมาถึงแล้ว ผู้บังคับฝูงตรวจสอบจนแน่ใจกระทั่งขอระงับวิทยุและสั่งการลูกฝูงให้เริ่มแผนการโจมตี ศูนย์สอง ดีโน่เข้าขวา ศูนย์สาม เบอร์โทรสเข้าซ้าย ระยะสูง สามร้อย ฟุต ความเร็ว แปดสิบ ไมล์ ระยะเคียง สองร้อย หลา สาดลงในรัศมี สามร้อย หลารอบๆ Marking ลาว เริ่มปฏิบัติได้ ฮิวอี้ดอกันเนอร์ทั้งสองหมายเลขขานรับทราบพร้อมกัน ก่อนฉากตัวเองออกจากฝูง หมายตาตำแหน่งควันบนพื้น และดึง heading พุ่งตรงเข้าหา นักบินเตรียมระยะสูงตั้งแต่อยู่ห่างกว่า หนึ่งพัน หลา นัดหมายพลยิงทั้งสองเกี่ยวกับกลุ่มควันสัญญาณจนเป็นที่แน่ใจว่าไม่มีการหลงทิศหรือเข้าใจผิดระหว่างกลุ่มควันบนยอดเนิน จากปฏิบัติการครั้งแรกไม่มีอาวุธใดของข้าศึกส่งขึ้นรบกวน จะเป็นเพราะไม่ต้องการเผยที่ตั้งหรือไม่พร้อมก็สุดแท้ แต่ปฏิบัติการเที่ยวบินฮิวอี้แบล็กแอโร่เอาจริงแน่เหลือระยะห่างอีกสามร้อยหลา นักบินที่สองส่งสัญญาณให้พลยิงดอกันเนอร์ทราบ ทันใดนั้นสิ่งไม่คาดคิดก็อุบัติขึ้น แสงสว่างจากกระสุนปืนกลพ่นพรายออกมาเป็นสายยาวจำนวนไม่น้อยกว่าสี่สายจากจุดยิงสี่จุด โดยมีฮิวอี้เครื่องทางขวาของร้อยเอกดีโน่เป็นเป้า ระยะห่างเพียงสามร้อยฟุต หรือร้อยหลาสั้นกว่าระยะยิงหวังผลหลายเท่า วิถีกระสุนยังไม่มีอาการแล่นโค้งตามแรงโน้มถ่วงของโลก ทุกนัดยังพุ่งตรงตามทิศทางการเล็ง ตรงดิ่งเข้าล่างอ้วนป้อมที่เรียงตามลำดับ การเล็งที่มีการเตรียมตัวมาอย่างดีเป็นเวลานาน อาวุธยิงได้รับการดัดแปลงสร้างฐานการยิงแน่นหนา ลักษณะเป้าหมายบินผ่านระดับจากซ้ายไปขวาด้วยมุมยิง สี่สิ สิบห้าถึงห้าสิบ องศา ปืนกล สิบสองจุดเจ็ด คาลิเบอร์ทั้งสี่กระบอกจับเป้าได้อย่างจัง เวียดกงทำการเล็งตาม แล้วลั่นไกปล่อยกระสุนเป็นชุดยาวต่อเนื่อง ตั้งแต่เป้าหมาย เข้าจนถึงจุดกึ่งกลางตรงแนวทิศทางที่ตั้งฐานยิง จำนวนกระสุนกว่า แปดในสิบ นัดถูกเป้าหมาย อาร์ พี จี อย่างน้อยสองลูก มือสังหารเวียดกงโชว์ทักษะความเป็นนักรบผู้มีทักษะสูง ทำการเล็งด้วยมุมดัก ห้าถึงหก องศาต่อเป้าหมายเคลื่อนที่ ลูกแรกตกหน้าห่างไปราว สิบห้าถึงยี่สิบ หลา แต่ลูกหลังแจ็คพอตซัดเข้ากึ่งกลางห้องโดยสารแม่นยำยิ่งกว่าบรรจงจับวาง กระสุน สิบสองจุดเจ็ด คาลิเบอร์แม้จะสร้างความสูญเสียแสนสาหัสจนไม่มีทางรอด แต่ฮิวอี้ดอร์กันเนอร์หมายเลข ศูนย์สอง ถึงคราวดับสลายได้หัวปลีมรณะ ทันทีที่หัวระเบิด อาร์ พี จี ระเบิดขึ้น พลันเสียงระเบิดจากลำตัวฮิวอี้ตามมา ชิ้นส่วนขนาดใหญ่แตกกระเด็นแล้วระเบิดซ้ำเป็นหนสอง สาม สี่ จนทุกชิ้นแหลกเหลวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วจบลงภายในเวลาไม่กี่วินาที ฮิวอี้หมายเลข ศูนย์สาม ทำการบินโดยร้อยเอกเบอร์โทรส เพิ่งส่งสัญญาณเตรียมยิงถึงพลยิงดอกันเนอร์ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่เกินครึ่งนาทีข้างหน้า พลันเหตุการณ์ร้ายปรากฏขึ้นเสียก่อน นักบินตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณ ดึงเครื่องเบนหัวออกซ้าย พร้อมกับกดมุมบินให้ต่ำลงไปอีก หมายตาระดับยอดไม้เบื้องล่าง เตรียมเข้าไปหลบอยู่ในเขตอุปสรรคการยิง นักบินที่สองพยายามระงับสติให้เป็นปกติละสายตาจากภาพฮิวอี้หมายเลข ศูนย์สอง ที่ถูกระดมยิง ลงไปมองยังตำแหน่งที่มาของสายกระสุนเหล่านั้น แล้วส่งเสียงร้องพลยิงทันที ยิง ยิงเข้าไปเลย ยิงเข้าไปเลย พลยิงดอกันเนอร์จดจ้องคอยโอกาสลั่นไกอยู่แล้ว ได้ยินคำสั่งชัดเจนจาก earphone เครื่องติดต่อภายใน เหตุการณ์ทุกอย่างประจักษ์แก่สายตาโดยไม่ต้องอธิบายซ้ำ พลยิงทั้งซ้ายขวา ออกแรงฝืนตัวไม่ให้โยกเอียงไปกับลำตัวเครื่อง ตอนถูกนักบินดึงเบน heading อย่างแรงเกร็งข้อมือวาดลำกล้องไปทางฐานยิงปืนกล สิบสองจุดเจ็ด คาลิเบอร์อันดับแรก แล้วกดไกทันที เอ็ม หกสิบ ควบคุมการยิงด้วยระบบไฟฟ้าผ่านเครื่อง solenoid ประมาณการยิงนั้นคือ หกร้อย นัดต่อนาที มากมายราวกับเม็ดฝน แม้ตัวเองจะยังทรงตัวนิ่งไม่ได้ ตลอดเวลานั้นต้องโยกเอียงไปตามแรงเหวี่ยงของเครื่อง พลยิงก็ยังพยายามกดไกส่งกระสุนต่อไป ยิงออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตราบเท่าที่จำนวนบรรทุกกว่า หนึ่งพัน นัดจะมีให้ยิง ชุดแรกอาจจะห่างเป้าหมายไปหน่อย ต้องวาดลำกล้องไปทางซ้าย คอยฝืนแรงเหวี่ยงกับส่วนทิศทางเอียงตัวของเครื่อง ผลการยิงถึงไม่ถูกเป้าหมายอย่างจริงจัง แต่ก็สามารถหยุดยั้งไม่ให้ปืนกลทั้งสี่ฐานทำการยิงสวนขึ้นมาหาตนได้ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว ไม่นาน ฮิวอี้หมายเลข ศูนย์สาม ก็ทำได้สำเร็จ เมื่อนักบินประคองเครื่องลงบินต่ำ ถือระดับเพดานเลี่ยยอดไม้ เบน heading ออกไปทางเหนือผ่านยอดเนิน ซี พี ยี่สิบหก ได้อย่างปลอดภัย เสียงเรียกวิทยุจากผู้บังคับฝูงดังมาทันทีเช่นกัน ศูนย์สอง จาก ศูนย์หนึ่ง เบอร์ทรอสคุณปลอดภัยใช่ไหมใช่ครับ Captain ปลอดภัยแต่ไม่ใช่ปลอดภัยเพราะผมยิงสกัดกั้นหรือสยบไอ้ปืนกลมรณะนั่นจนอยู่หมัดหรอกนะหมายความว่าไงหมายความว่ามันไม่ได้ยิงผมอะสิและที่ผมยิงลงไปนั่นก็ไม่ได้ถูกอะไรมันด้วยแต่ดีโน่ใช่ดีโน่ซวยไปหน่อยโดนทั้ง สิบสองจุดเจ็ด caliber ทั้ง อาร์ พี จี ชุดเดียวเรียบร้อยไปเลยมันโผล่มาจากไหนรู้ไหมใครจะไปตรัสรู้ล่ะครับท่าน วี ซี ยังไงก็ต้องเป็น วี ซี วันยังค่ำไม่รู้ตรวจการกันยังไงโอเคเบอร์โทสกลับขึ้นมาบนระดับเพดาน ห้าพัน ฟุตแล้วก็หาทางเปิดเกมเล่นใหม่อย่าเลิกกันเลยคราวนี้ Captain จะทำไงทำการยิงจากระยะสูงไม่ดีมั้ง Captain คุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้แน่ทำไมล่ะคุณห่วงอันตรายใกล้ฝ่ายเราที่อาจอยู่ในรัศมีใช่ไหมถูกต้องระยะ หนึ่งหมื่น ฟุตการควบคุมวิถีกระสุนมันทำได้ยากนะแต่เราจำเป็นต้องเคลียร์พื้นที่ให้การส่งลงยิ่งตอนนี้จำเป็นอย่างมากด้วยเราหาจุดอื่นที่เขาทำการส่งลงไม่ได้เหรอนั่นคือทางเลือกหนึ่งแต่มันค่อนข้างเสี่ยงใช่คนที่เสี่ยงคือเราหากเกิดอะไรขึ้นเราตายแค่สี่คนแต่ถ้าชุดส่งลงตายอย่าลืมทั้งลำมีคนมากกว่าสิบคนนะโอเค I see คุณมีหนทางปฏิบัติยังไงเบอร์โทสกำหนดพื้นที่ส่งลงใหม่เคลียร์พื้นที่ด้วยการยิงกวาดแบบเบี่ยงแหครอบคลุมรัศมีอย่างน้อย หนึ่งพัน หลาก็ได้ความคิดของคุณดีมากผมเห็นด้วยโอเคงั้นใช้พื้นที่ตอนเหนือของ ซี พี ยี่สิบหก ด้านที่คุณบินผ่าออกไปนั่นแหละเริ่มเคลียร์ตั้งแต่ระยะห่างตีนเนินห้าร้อยหลาไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย หลาเครื่องเดียวใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวผมลงไปจัดการเองผมว่าเราลงพร้อมกันทั้งสามเครื่องเลยดีกว่ามาด้วยกันเพราะฉะนั้นต้องเสี่ยงด้วยกันเคลียร์พื้นที่ได้หน้ากว้างคนละสักสามร้อยหลา Well คุณตรวจสอบเวลาหรือยังอีกกี่นาทีฝูง Blue Arrow จะมาถึงอ่ะสองนาทีไม่เกินสามตอนนี้พวกเขาอยู่ห่างไปทางหกนาฬิกาของ ซี พี ยี่สิบห้า ระยะสิบห้าไมล์กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างช้าๆรอฟังข่าวสถานการณ์อยู่เราเริ่มตอนนี้เลยดีไหม Very good ผมอยู่กลางเบอร์โทสคุณอยู่ขวาซินเวียคุณอยู่ทางซ้าย Go ahead ผู้บังคับฝูงฮิวอี้ Dog Gunner พอใจกับแผนการที่ลูกฝูงแนะนำจึงตกลงใจและถือโอกาสสั่งการแบ่งมอบหน้าที่พร้อมกับเบน heading นำเครื่องของตัวเองออกไปก่อนทันที ระดับเพดานบินขนาด standby แปดพัน ฟุตณระยะห่างสามไมล์กว่าๆไปทางทิศใต้ของซากฮิวอี้ซาวอนหมายเลขสองนั้น Dog Gunner ทั้งสามเครื่องใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็สามารถเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติภารกิจใหม่ได้ รูปขบวนบินหน้ากระดานจัดระยะเคียงตามแผนใช้ระดับความสูงห้าร้อยฟุตความเร็วแปดสิบไมล์แนวทิศทางบินจากหนึ่งร้อยแปดสิบไปศูนย์องศาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบหลาก่อนถึงแนวตีนเนิน ซี พี ยี่สิบหก คนยิงเครื่องหมายเลขศูนย์หนึ่งผู้บังคับฝูงประเดิม เอ็ม หกสิบ ลงไปก่อนทันทีพร้อมกันนั้นทั้งสองกระบอกซ้ายขวาก็กระหน่ำพริบตาต่อมาเครื่องหมายเลขศูนย์สาม ศูนย์สี่ เปิดฉากการยิงตามด้วยปริมาณที่หนาแน่นไม่ต่างกัน เอ็ม หกสิบ จำนวนหกกระบอกจากฮิวอี้สามเครื่องส่งเสียงคำรามเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องสะท้านไปทั่วราวป่าจำนวนหัวกระสุนเหล็กมากมายมหาศาลรวมกันแล้วมากกว่าเม็ดฝนต่างทยอยเรียงลำดับกันพุ่งลงต่ำมองเห็นแสงสว่างจากส่วนส่องวิถีว่าเป็นทางยาวบางนัดกระทบกันเองกลางอากาศเฉฉลับออกข้างเลี้ยวโค้งไปไกลก่อนพุ่งลงล่างบางนัดถึงพื้นก่อนกระทบของแข็งแล้วจึงฉลับโค้งขึ้นเส้นแสงส่วนวิถีโค้งลงสวนทางกับเส้นโค้งขึ้นมองดูเหมือนกับกระสุนเหล่านั้นมีชีวิตชีวาวิ่งหาเหยื่อสังหารด้วยตัวเอง แต่เก้าในสิบนัดที่พุ่งตกลงดินนั้นซัดโดนกิ่งไม้ใบไม้เศษดินเศษวัสดุฟุ้งกระจุยกระจายคิดเป็นเนื้อที่กว้างปกคลุมอาณาบริเวณด้านเหนือของเนินเป้าหมายจนทุกตารางนิ้วไม่เหลือจุดว่างเที่ยวบินแรกใช้เวลาครึ่งนาทีฉากการยิงแบบหว่านเวียงแหผ่านไปได้ด้วยความเรียบร้อยไม่มีวี่แววหรือการปฏิบัติการยิงจากอาวุธร้ายเขี้ยวเล็บของเวียดกงโผล่ขึ้นมาให้เห็นอีก ผู้บังคับฝูงสั่งการย้อนกลับทำการยิงด้วย flight plan เดิมฮิวอี้ door gunner ทั้งสามเครื่องหยุดการ move ไปข้างหน้าทำ hopping อยู่กับที่แล้วเบนหัวกลับหลังช่วงเวลาหนึ่งในสี่ของนาทีบนเส้นแนวบินใหม่ทุกคนก็พร้อม เบอร์ทรอสซีนเวียคุณสองคนพบอะไรแปลกบ้างไหมหมายถึงที่ตั้งฐานยิง วี ซี ใช่ไหมทุกอย่างแม้แต่หลุมบังเกอร์เครื่องกำบังธรรมชาติดัดแปลงผมไม่แน่ใจว่า วี ซี ใช้วิธีวางกำลังกระจายล้อมรอบ ซี พี ยี่สิบหก หรือเปล่าเพื่อเตรียมรับมือ Blue Arrow ชุดส่งลงหน่วยเสริมใช่ไหมนั่นก็ใช่หรือแม้แต่การปฏิบัติการของเราในตอนนี้ด้วยไอ้พวกนี้มันเป็นกองโจรไม่ใช่ทหารเล่ห์เหลี่ยมสารพัดแบบมันทำได้ทั้งนั้นแหละมันไม่ชอบการเผชิญหน้าชอบกัดลับหลังโอเคแต่เที่ยวบินแรกก็ยังไม่พบอะไรนะเที่ยวบินใหม่เนี่ยผมจะดูให้ดีขึ้นดีมากเบอร์ทรอสซินเวียบินย้อนคราวเนี่ยคุณตรวจการไกลขึ้นมาบนยอดเนินด้วยเลยนะบางทีอาจพบร่องรอยหน่วยลาดตระเวนบ้างก็ได้โอเคเดี๋ยวผมจะเบียดขวาไปถึงเขตตีนเนินเลยดีมากระวัง door gunner ขวาอย่ายิงล้ำขึ้นไปเป็นอันขาดนะเพราะเรายังพิสูจน์ทราบไม่ได้ส่วน door gunner ซ้ายเพิ่มระยะยิงชดเชยออกไปอีกสัก สองร้อยถึงสามร้อย หลาทราบ ฮิวอี้ door gunner ทั้งสามเครื่องนัดหมายกันจนเป็นที่เข้าใจต่างคนต่างเหลียวมองตรวจสอบตำแหน่งวางตัวกลางอากาศซึ่งกันและกันแนว heading กลับหลังจากเที่ยวบินแรกระดับเพดานเดิมและเงื่อนไขในการปฏิบัติทุกอย่างเหมือนเดิมดังนั้นทุกคนจึงหวังขอให้เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมผู้บังคับฝูงปลุกใจลูกฝูงทางปีกให้ฮึดสู้แล้วสั่งการเคลื่อนที่รุกเข้าหาบริเวณเป้าหมายฝูงบินฮิวอี้แบล็กแอโร่ทะยานไปข้างหน้าเริ่มเคลียร์พื้นที่รอบสองเสียงเรียกวิทยุจากฝูงฮิวอี้ปฏิบัติการส่งลงทางอากาศพลันดังขึ้นนักบินที่สองในเครื่องของผู้บังคับฝูงรับการติดต่อ Black Arrow จาก Blue Arrow เปลี่ยน จาก Black Arrow ส่งข่าวได้ ขอทราบสถานการณ์ กำลังเคลียร์รอบสอง รอบแรกเหตุการณ์ปกติ เชื่อว่ารอบสองคงไม่ต่างกัน เตรียมเคลียร์กี่รอบ กี่รอบก็ได้ถ้ายังสามารถทำได้ ปริมาณกระสุนยังเหลือเยอะ คิดว่าสามรอบคงพอ หมายความว่าเคลียร์สามรอบแล้วบินออกเปิดพื้นที่ให้ Blue Arrow เลยใช่ไหม ถูกต้อง จังหวะที่คุณถอนตัวออกไปผมจะเข้าสวมรอยทันที โอเค so good อีก สี่สิบห้า วินาทีทุกอย่างเรียบร้อย standby.